จะไปดูกาก้ากันที่ฮ่องกงใช่ไหมพี่ยัน
ตื่นเต้นมากแบบ
สุดๆใช่ปะ
สุดๆลอย
อ๋อถ้ากรีดกลางสุวรรณภูมิได้กรีดไปแล้วนะคะ
Welcome to Hong Kong. Enjoy.
นี้นะคะเรามาเยี่ยมชมที่ Channel V International วันนี้ผู้คนแตกตื่นมากเพราะคิดว่าโอมเป็นกาก้าตัวจริงนะคะ ดีใจมากนะคะที่ผลตอบรับของชุดนี้ดีขนาดนี้
โอ้โหสุดยอดมีคนเข้ามา ดันไม่อยู่เอาไม่อยู่
ต้องขอบพระคุณ สิงห์คอร์ปอเรชั่นแล้วก็ Channel V Thailand มากนะคะ ที่ทำให้พวกเราได้มีโอกาสมาในวันนี้ประทับใจสุดๆ แล้วก็จะจดจำนะคะ ช่วงเวลาเพียงแค่ 3 วัน แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เยอะมากมายนะคะ จะจดจำไปตลอดชีวิต
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น Channel V Thailand.